สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆนี่สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับ คืนนี้เราจะไปที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะเป็นโรม่าเจอลาซิโอนะฮะโรม่าปีนี้อยู่อันดับ 4บนตารางคะแนนกัลโช่นะลาซิโอก็ฟอร์มถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับอยู่อันดับ 5 นะราคาเปิดมาโรม่าต่อครึ่งลูกเว้ย คู่นี้โรม่าก็เจอลาซิโอสนุกแน่นอนบิ๊กแมตช์เลยนะ6เกมหลังผลงานคู่นี้ก็ชนะมาคนละ2เกมนะมีเสมอ2เหนียวแน่นแล้วก็สูสีกันมากผลงานเนาะ6เกมหลังล่าสุดโรม่าเจ้าบ้านชนะ4แพ้เกมเดียวต่อนาโปลีปีนี้นาโปลีเล่นดีเมื่อคืนก็พอดีคำด้วยหูนาโปลีมันเล่นตังทุกเกมเนาะ โรม่ามีเสมอเกมหนึ่งอัตราการบวกก็บวก3เสีย2เจ้า1นะ ใช้ได้แหละ6เกมหลังในบ้านชนะ3แพ้3ว่ะบวกไม่ค่อยดีด้วยแพ้ไข่อตาลันตาแพ้เบติสแพ้นาโปลีนะช่วงหลังต้องจูนหน่อยนะครับฟอร์มไม่ค่อยดี drop ลงนิดนึงโรม่า มาดูลาซิโอกันหน่อย6เกมหลังล่าสุดก็เริ่มนะผมว่ามีผลพวกที่จะไม่ทีมชาติอ่ะมันใกล้บอลโลกแล้วไงแค่2อาทิตย์เองอ่ะ นะ2เกมหลังแพ้หมดเลยแพ้เฟยนูร์ดแพ้นาซาแรนะครับผมว่ามีผลนะนักเตะแม่งกลัวเจ็บอ่ะนะบางคนแม่งเห็นข่าวอย่างเงี้ยป็อกบาเจ็บคนนี้เจ็บคนนี้เจ็บไม่เล่นบอลโลกนะแม่งก็เสียวๆนะครับบวกไม่ดีเลยนะเสียไป4เจ้า1นะแล้วก็บวกเกมเดียว เกมเยือนลาซิโอ6เกมหลังนะครับ ชนะ3เสมอ1แพ้2อัตราการบวกเกมเยือนถือว่าใช้ได้เว้ยคู่นี้สูสีว่ะโรม่าไม่เหนือกว่ามากด้วยมีโอกาสเสมอด้วยซ้ำไปแต่บอลบ้านใครบ้านมันจริงนะเว้ยคู่นี้นะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับให้อยู่โรม่าราคาปอๆแล้วกันนะมีโอกาสบวกสูงเชียร์ได้ครับจากโรม่าในบ้านฮะ ส่วนคู่ที่2ฮะยังอยู่ที่กัลโช่เซเรียอานะครับเป็นยูเวนตุสเจออินเตอร์มิลานนะครับ ยูเว่อยู่อันดับ8นะบนตารางคะแนนกัลโช่ปีนี้ไม่ค่อยดีนะอยู่กลางตารางเลยอ่ะส่วนอินเตอร์มิลานอยู่อันดับ6นะต้องจูนกันหน่อยทั้ง2ทีมเลย ผลงานคู่นี้สูสีอยู่แล้วบิ๊กแมตช์นะฮะ6เกมหลังล่าสุดชนะคนละเกมที่เหลือเสมอหมดเลยนะสกอร์ก็มีต่ำค่อนข้างเยอะนะครับมีสูงเกมเดียวเกมล่าสุด 2-2 นะ กดสกอร์ต่ำด้วยด้วยว่ะใครต่อให้ลองนะครับ6เกมหลังล่าสุดยูเว่ก็ชนะ3แพ้3นะครับนักเตะค่อนข้างมีปัญหานะอายุเยอะแล้วก็กรอบด้วยบ็อกบาร์ก็เจ็บนะครับแต่อัตราการบวกยังบวกดีอยู่นะ total บวก3เสีย2เจ้า1นะ ฟอร์มในบ้านยูเว่6เกมหลังล่าสุดถือว่าดีนะชนะเอมโปลีชนะไฮฟาชนะโบโลญญามีแพ้เบนฟิก้า แพ้ปารีสแล้วก็เสมอซาแลนะครับในบ้านนี้ถือว่าบวกดีนะบวก3แล้วก็เสมอ1แพ้2 ก็ต้องจูนหน่อยอันดับคะแนนไม่ดีนะแต้มหายไปเยอะนะครับบางเกมน่าจะเก็บแต้มได้6เกมหลังล่าสุดอินเตอร์มิลานชนะ4เลยเว้ยเสมอ1นะแพ้เกมเดียวล่าสุดแพ้บาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นปีนี้แม่งโหดจริงแล้วบวกมาทุกเกมด้วยมาเสียบาเยิร์นเกมเดียวนะโอ้โหอินเตอร์มิลานน่าเชียร์เว้ย วันนี้เสมอได้มองกดสกอร์ต่ำ6เกมหลังล่าสุดอินเตอร์มิลานเกมเยือนก็ชนะ3เสมอ2เสมอ1แพ้2แพ้อูดิแพ้บาเยิร์นชนะฟิออชนะซาโซโลนะครับถือว่าผลงานดีว่ะในบ้านก็บวกดี นะฮะมาเกมนอกบ้านก็เล่นดีด้วยคู่นี้มีโอกาสจบเสมอสูงเว้ย เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจิ้มเหมือนกันนะอินเตอร์มิลานนะครับคิดว่าเสมอได้นะหาราคารองที่ดีที่สุดนะอินเตอร์มิลานคิดว่าเชียร์ได้ครับจัดได้เลยที่อินเตอร์มิลานนะครับ ทีเด็ด2คู่นี้ไม่พลาดนะตามกันมาได้คู่แรกโรม่านะ ราคาพอปอบอลบ้านใครบ้านมันนะส่วนคู่ที่2อินเตอร์มิลานมีโอกาสบวกสูงด้วยมีโอกาสจบเสมอได้เชียร์อินเตอร์มิลานได้เลยนะครับทีเด็ด2คู่วันนี้ไม่พลาดตามกันมาได้ค่าน้ำดีสุดในประเทศครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ